คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้จะไปเบิ่งแนวทางโค้งสุดท้ายของแม่หนองบัวลำภูเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้พี่น้องเพิ่นก็โทรมาเพิ่นอยากได้เลขอิหยัง
เลขสามเหลี่ยมของแม่ครับผม
ค่ะ
ครับรู้สึกว่าแม่จะมีหลายสูตรเด้อครับผม ถ้าทิมสูตรหนึ่งก็จิออกสูตรหนึ่งสิเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเลขแม่ก็เข้าคือเก่าครับผม
ค่ะ เก่งเนาะเพิ่น
ครับงวดว่างหันเพิ่นก็ว่าหกมาหกมา
เพิ่นถนัดบนอีหลี
ครับทุกอย่างอยู่ที่หกหกอีหลีเอาครับสำหรับงวดนี้อาคลิปนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายเด้อครับผมแม่จะอ่าสรุปเลขให้แล้วก็ไปเบิ่งเลขสามเหลี่ยมของแม่กันครับผมครับก่อนอื่นสิไปเบิ่งเลขของแม่แอดมินก็มาเช็คก็ขออ่าขอบพระคุณแม่เด้อครับผมที่มาเป็นสะพานบุญให้กับลูกกับหลานครับผม
ค่ะ
ครับก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับก็มาเชียร์ในเด้อครับพี่น้องไปเบิ่งโค้งสุดท้ายแม่น้องบัวกันเลยครับนะครับ
จ้า
ลูกหลานก็มาเชียร์สวัสดีแม่น้องบัวครับผม
จ้า
แม่หวัดดีค่ะ
จ้า
กินข้าวแลงไปแม่
กินแล้ว
ครับ
<laughs> กินกับหยังมื้อนี้แม่
เอาวันกันลูกไปก็หับพ่อไปหาป่าเนาะ
ปลาอีกแล้วพอสำเนียง
เราบ่มีเรียกว่าก็ไปหาป่าซุมื้อเนี่ย
โอ้ดีนะแม่
แม่พอสำเนียงสอง
<laughs> ไปหาป่าเอาว่าได้ยินว่าได้ปลาลดปลาหยังนั่นล่ะว่า
ค่ะ
ครับปิ้งปลารสแซ่บ
เนี่ยคนเบาเฮี้ยงๆเนี่ยน้ำเชี่ย
จ้า แม่ อันพี่น้องโทรมาอัน ขอเลขอัน
สามเหลี่ยมนะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับผมอยากได้เลขสามเหลี่ยม
แม่น อันโทรศัพท์บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังมันกดกล้องบ่ได้ไอ้หลานเฮ็ดให้เบิ่งบางอัน
โอ้ครับ
หลานบอกว่ามันเต็มพื้นที่
อืม รูปหลาย
ฉันว่า
ครับเต็มเต็มการ์ด
อันไอ้เฮ็ดย้อนหลังขึ้นล่องเบิ่งงวดก่อนนี่เขาหมดเลี้ยนกันไล่ใส่เลย
โอ้เสียดายนะแม่
อืม
อือ
ลืมเอามาแล้วก็ออกสิครับผมเผลอบ่ได้
อันเผลอบ่ได้ จังปฏิทินก็คือกันเด้ปฏิทินนั่นนะ
ครับ
จ้า
อันปฏิทินเขาฮอดบนฮอดล่างเลขหกตัวก็หกเจ็ดศูนย์สามก็คักเด้
โอ้
อ้าตัว
อันของเมียนเป็นแนวหากินเล็กๆน้อยๆเด้อน้ำเจ้า
ครับ
เอาแม่ ปฏิทินงวดนี้ตัวใดแม่
งวดนี้ยังมันก็มีหนึ่งมีสองมีเจ็ดมีสามมีสี่แม่เลยว่าสี่เป็นเลขแปดเขามางวดก่อนสี่สิมาเลยล่ะงวดงวดหน้าสี่สิมี แม่บาด
ครับ
ฝากความเล็กเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆให้ เอฟ ซี เอาไปทำมาหากินแล้วเบิ่งมือ งวดก่อนได้งวดก่อนนี่เขาหมดเลย
ครับ
เลขบ่เกินหกตัว
เผลอบ่ได้เด้อครับผม
เนี่ยวันที่หนึ่งเมษายนนี่ มันมีเลขอยู่หกตัวคือเก่ามีสาม
ครับผมสาม
หนึ่งมีศูนย์
หนึ่งศูนย์
แล้วก็มีเจ็ดมีสองมีสี่
เจ็ดสองสี่
มันก็เป็นวันที่นั่นล่ะน้ำเชี่ยวันที่สามวันที่สิบวันที่สิบเจ็ดวันที่สิบสี่สิบสี่นี่ล่ะ
ครับ
อืม
แอนมันมันเป็น เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆดอกแต่ว่าความเปลี่ยนไปได้เมียก็เบิ่งจังซี่ล่ะแต่ใดเท่าใดแม่
ครับผม
แม่น ถ้าละเอียดก็จับกันวันที่มันก็จับกันเลยนั่นล่ะ
ครับคืองวดว่าหันเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับ
งวดหน้านี่เมียยังว่าสี่มันมีมาเขียนอยู่นี่เมียยังว่าเป็นเลข งวดหน้านี่บ่แน่เลยล่ะ เนาะ
ครับผม สำหรับ
เริ่มต้นไป
สำ เอาแม่เริ่มบาดนี้
เริ่มเลยแม่แม่
อ่ะ อันเมียก็ยังยืนยันคำเดิมเด้
ครับว่า
เมียฟังเลขหลายๆหม่องอยู่ เพิ่นก็ว่าเก่ามาเนาะ
ครับผม
ค่ะ
แต่เมียอยากกันกะกะวิเคราะห์ให้เบิ่งจักหน่อยเนาะ
ครับ
เลขตั้งหลักเมียบ่มีเก่า
เลขตั้งหลัก
เลขที่เขาประกบเมียก็บ่มีเก่า
เด็กเพิ่นบ่มี
ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสเก่านี่มายาก
เก่า อืมบ้านนี้
สำหรับแม่เด้นี่ บาดนี้ อืม บาดนี้เลขเมียเมียก็ยังว่า ทุกอย่างอยู่ที่สามคือเก่า
ทุกอย่างอยู่ที่สาม
วิ่ง
เมีย
บนสาม
แต่มาหวดมือนี่
ครับผม
เมียว่าสามเจ็ดก็ยาก เพราะว่า ผู้ตู่จำได้บ่ว่าเลข สามกลุ่มข้างใต้งวดนี้มันมาง่ายเด้ มันมาเลขสองตัวแค่เจ็ดกับแปด
ครับ
อืม
แม่นบ่
ครับผม
มันมาเจ็ดแปดแปด มันมีเท่านั้น คันว่ามันบ่มามันดันเขามาอยู่ในเลขตั้งหลักแม่เด้
ครับ
มันดันมาโผล่อยู่เลขตั้งหลักแม่เพราะฉะนั้นเลขเจ็ดกับแปดนี่มาบนแท้แน่นอน
เจ็ดกับแปด
เรียกเอาตัวเดียวถ้าเรียกเอาตัวเดียวแม่ว่า เจ็ดอยู่ในอัตราเสี่ยงเพราะว่าเจ็ดมันมานำกันกับสามกับสี่ เพราะฉะนั้นเจ็ดอยู่ในอัตราเสี่ยงซะแปดละสิมา
ครับ
ใส่เลยสามแปดแปดสามตัวเดียวเท่านั้นแม่ไอ้
สามแปดแปดสามตัวเดียว ทุกอย่างอยู่ที่สามครับผม
บนอย่างเดียวเลย แม่น คือจัง ก็เห็นดอกเมียเบิ่งอยู่เลขเมียขอนแก่นเพิ่นก็ยังมีสามเด้
อืมแม่นอยู่เนาะแม่เนาะ
มีสามแต่เลขเพิ่นว่า สองสามห้านี่ โอกาสจับกันนี่ยาก
อืม
แม่นคือว่าสิไปทุ่มเลขสามตัวหรือเลขสองตัวยาก ตั้งหาสองจังสี่ก็ยาก
ครับผม
หาสองก็ยากสามสองก็ยากแต่ว่าเลขนี่หันถ้ามันเป็นคู่ทางได้ คือหาสามแปดห้าแปดสามแปดห้าสามจังสี่ แปดห้าสามก็สิยากดอกมันเปลี่ยนไปได้มันเป็น ห้าแปดสามจังสี่
ห้าแปดสาม
เพราะว่าเลขเมียมันมาน้ำกันดิ
ครับ
มันมาน้ำกันห้าสามสอง
เลขเลขเด่นห้าสามสองนี่ จะว่าจับคู่กันบ่แม่
แม่น
ครับผม
แต่ตัวหนึ่งอยู่หลักร้อยตัวหนึ่งไปหลักสิบหลักหน่วยนี่สิแม่น
ครับ
นี่นี่คือขอวิเคราะห์ของแม่ พอสามเหลี่ยมแม่มาเฮ็ดมันก็ยังมีสามเปียดดิ
เอาแม่บัดนี้ขอเลขสามเหลี่ยมนะครับผม
อืม
เออเลขสามเหลี่ยมมันมีแปด
ครับผมแปด
เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่มันก็เป็นเลขเจ็ดตัว
ครับผม
มันก็แค่เลขเจ็ดตัวล่ะ
ครับ เดี๋ยวสิลงให้พี่น้องเอฟ
แม่น
ซี เบิ่งเด้อครับผม
แม่นงวดนี้จำได้บ่เมียอยากให้ เอฟ ซี เบิ่งขาแปดสามเมียมานี่ เลขแปดเลขเลขไม่จับแปดสามนี่มันสิง่ายคือห้าแปดสามก็ง่ายศูนย์แปดสามก็ง่ายสองแปดสามก็ง่าย
ครับ
แต่ที่ไปเจ็ดแปดสามเมียบ่เคยบ่เคยเห็นเด้เลขสุดเก้าแปดสามสี่แปดสามเมียก็สิบ่เคยเห็นนะ
ครับ
หนึ่งแปดสามก็สิบ่เคยเห็นจังซี่
เห็นแต่ห้าแปดสามนะแม่เนาะ
คันหนึ่งแปดมันสิไปหาหนึ่งเก้าสามจังซั่นได้หนึ่งเก้าสามเก้าสามหนึ่งจังได้นะจังซั่นเนี่ยเมียว่า
ครับ ครับ
คือจังหนึ่งคือกันคันสามเมียมาแล้วหนึ่งโอกาสหนึ่งนี่ก็สิยากจังซี่แหม คันมาเมียว่าศูนย์สิมาเนี่ย
อืมศูนย์สิมาบัดนี้
คือจังหนึ่งศูนย์ห้าจังซี่เห็นว่าเลขประกอบหนึ่งศูนย์ห้าน่ะ
ครับ
หาเมียก็ยังมาระหว่างหากับหกที่เมียว่าล่นออกไปหากับหกน่ะ เมื่อวันหน้ามือนี่เมียว่าหาเลี้ยนล่างก็หกอีกได้บัดนี้เมียว่าหกอาจสิมาได้บัดนี้
อืม
เมียมาวิเคราะห์เบิ่ง คันหกมันสิบ่ไปหกศูนย์ศูนย์หกสี่กันนี่เมียว่า ถึงหกเก้าไปจังซั่นเนี่ย แม่นแม่นว่าเก้าบ่มีในเรียนล่างก็สร้างแต่ว่าศูนย์มันมีเด้
ศูนย์มา
อันนี้เลขบนหรือล่างแม่นี่
เมียว่าคันมาคันศูนย์กับหกมาสิมันสิไปเป็นล่างพุ่น
โอ
ซะส่วนห้ลาย
ครับผม
เออเมียลืมบอกว่าเลขเพื่อนเมียนั่นแหม
ครับ
เลขเพื่อนเมียมาสี่ตัวมันก็เข้าเลขเมียเด้ตุจำได้บ่เมียว่าเลขเมียมาให้เก้ากับสามนั่น
จ้า
ครับผม
แต่ขอดินซะเลขเพื่อนเมียก็มาสามสี่หกเก้าดิ
สามสี่หกเก้า
เขาก็บ่เคยพลาดจักเที่ยคือกัน
ครับ อันเลขเลขเด่นแมนคลิปแรกอิหยังก็ครับผม
เรียน ที่แรกเด่นของเมียสี่ตัวมันมี แปด
แปด
สี่สามเจ็ด
แปดสี่สามเจ็ดครับผม
แม่น อันเลขกลุ่มของเพื่อนนี่มันมาสามสี่
หกเก้า
หกเก้า มันก็ยังถือเลขเมียคือเก้ากับสามนี่เมียมา เก้ากับสามนี่โอกาสจับกันว่ามีเด้สามกับเก้านี่
อืม
ครับ
ร้อยทั้งร้อยล่ะเฮ็ดจังไดก็บ่จับกัน
อืมบาด
ห้ากับเก้ามื้อนี่
<laughs>
เมียเมียวิเคราะห์ให้ เอฟ ซี ฟังถามมักจะซื้อ
ครับ
แม่นอยู่แม่
อืม
ถ้าคัดก็ผ่าน
วิเคราะห์ให้ฟังคันมักจะซื้อจ้างหน่อยๆกะคันบ่มักก็สิได้แปดเก้ามื้อนี่สี่เก้ามื้อนี่เมียว่า
ครับ
สำหรับเก้าน่ะ
ครับ
เป็นได้หกเก้าเก้าศูนย์นี่เป็นได้อยู่
เอาแม่นจับเลขล่างให้ลูกจักน้อยนะครับผม
อืม
ลองเบิ่งนะ
ครับเลขล่างนะแม่เนาะลองเบิ่ง
เมียนแต่ว่าวันมื้อนี้เห็นเลขเพื่อนเมียมาเมียมาหานี่ คันไปย่านไปลักลอยซั่นน่ะเมียว่าหกเนี่ย
ครับ
หกเก้า หกเก้าหกศูนย์
หกเก้าหกศูนย์
เมียนเมียซอฟตัวนั่นนี่แหละเมียว่าลาง
ครับ เอาลองเบิ่งครับผม ครับ
นี่ล่ะเมียว่าสองตัวนั้นมันกะเมียก็คิดว่ามันสิมาอยู่คือเลขอันสามตัวมันถอดขึ้นไปจากสามเหลี่ยมนี่มันก็บ่ค่อยจับกันเนาะ
ครับผม
ก็คือเจ็ดห้าหกห้าเมียนเลยล่ะตัดออกไปอย่างน้อยๆก็ตัดออกไปได้หลายตัวล่ะ หกห้าให้เป็นเลขดังซ้ำที่เมียว่า
ได้ <laughs> ครับผม
หกห้านี่ก็ยาก
<laughs> ครับ
ดังเต็มตลาดแล้วแม่
นะ นะ
ดังเต็มตลาดแล้วหกห้านี่
อู้ย
มัน
ฉันเป็นเมียเป็นคนมีเมียบอกว่าหาบอลูผู้ใดขายเมียวางสิได้ยัง
หกเก้าก็ดังดิ
หกเก้ากระดัง
อืม
อืม
อืมนั่นคันคันระว่างหกนี่ให้เรียกเป็นหกเก้านั่น
ครับ
งาม หกเก้าหกศูนย์จังเสียเพราะว่า
อืม จ้า
ครับผม
ศูนย์อย่างหน่อยๆศูนย์มันกับมาน้ำหนึ่งน้ำหานะ
ประมาณนี้เด้อครับผม
สามเด้อสามเด้อบน
เออ
แต่ว่าทุกอย่างอยู่ที่สามบน
อืม แม่ว่าทางบุญแม่ว่าทุกอย่างตามเลยล่ะ
ครับ สามแปด
แม่ว่า
เอาแม่ก็ประมาณนี้เนาะครับผม ครับ
เปลี่ยน
ครับลูกครับ
จะจัดอวยพรให้
<laughs>
เอฟ ซี เนาะมีโชคมีหมัน
ครับผม
อันเมียเป็นผู้ดวงว่าดีปานใดดอก
ดีอยู่แม่
ตรงนี้ดีครับผม
แต่จะขอภาวนาจังสั่นล่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี มาโชคโชคมันมันหาใส่เอากันว่ามักโตเมียจัดในก็ได้ แต่ว่าแปดกับเจ็ดนี่เมียก็ขอเรียกแปดคือว่านั่นล่ะ
สามมา
ครับผม
ค่ะ
เอา
จ้า
ครับ ลูกก็สิรบกวนแม่ส่ำนี้เด้อครับผม
จ้า
ครับ ขอบพระคุณแม่อย่างสูงครับผม สวัสดีครับ
จ้า
อยู่ดีมีแห้งเด้อแม่สวัสดีค่ะ
จ้าจ้า จ้า
ครับ เอาครับพี่น้องครับผมกะได้มาแล้วเด้อครับผมโค้งสุดท้ายเลขเด่นแม่เลขเด่นของเพื่อนแม่แล้วก็ อ่าเลขสามเหลี่ยมที่แม่เคยเฮ็ดเขาดีๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็จับมาบนกับทุกอย่างอยู่ที่สามคือเก่าครับผม
ค่ะ
ครับ เพิ่นก็ให้จับคู่หางเดียวก็คือสามแปดแปดสามนะครับพี่น้อง
อย่าลืมเด้อค่ะเพิ่นซักเลขวิ่งมานี่
ครับ
หลุดยากเด้อค่ะ เพราะว่าว่างหันนี่เพิ่นก็ให้วิ่งหกตัวเดียว
แม่น
บัดนี้เพิ่นว่าให้วิ่งสามตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม
ครับงวดนี้ได้อครับผมสามตัวเดียวเลขล่างเพิ่นก็ให้แนวทาง
ค่ะ
คือหกเก้ากับหกศูนย์นะครับผมสองหางครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนถูกหวยและเงินไปกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ